สวัสดีครับ ผมเอกโหรานะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเรื่องวิธีการอ่านตนุเศษแบบหลายชั้น ซึ่งตรงนี้ไม่ค่อยมีใครสอนกันนะครับ หรือไม่ค่อยบอกกันหรอกนะครับ แล้วก็สำหรับมือใหม่ก็ลองฟังเอาไว้ก่อนนะฮะ เริ่มต้นนะครับ คราวคลิปที่แล้วเราได้ตนุเศษเรียบร้อยแล้ว คลิปนี้เราจะมาดูว่าเราจะอ่านตนุเศษนะครับ หรือตัวของเขาเนี่ยอย่างลึกหลายชั้นอ่านยังไงนะครับ เริ่มต้นก็คือเราก็มองไปที่ลัคนาเหมือนเดิมนะครับ ลัคนาของเจ้าชะตาอยู่ที่ราศีธนู มีดาวมีดาวอาทิตย์กลุ่มลัคน์ แปลว่าเขาเกิดตอนเช้าที่พระอาทิตย์ขึ้น ประมาณช่วงตีห้ากว่าถึงหกโมงกว่าหรือเจ็ดโมงประมาณนี้นะครับ อย่างนี้ก่อน ลัคนาแปลว่าเส้นขอบฟ้าทางทิศตะวันออกนะครับ หมายถึงการที่ใครเกิดกี่โมงก็ได้นะครับ หมายถึงการที่เจ้าชะตาได้ปรากฏตัวออกมาสู่โลกใบนี้ ถ้าเทียบความหมายก็คือเด็กคลอดออกจากครรภ์มารดา หรือถ้าเทียบความหมายพระอาทิตย์จับขอบฟ้าคือณหลังจากผ่านกลางคืนมาแล้ว พระอาทิตย์ก็ปรากฏแสงขึ้นมาทำให้เราสามารถมองเห็นด้วยสายตาในเชิงรูปธรรมของสรรพสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานะครับ เพราะนั้นลัคนาจึงมีความหมายในเชิงของโครงสร้างรูปร่างนะครับ ในเชิงของสิ่งที่ปรากฏออกมาให้เราได้เห็น ให้คนอื่นได้เห็นนะครับ อย่างเป็นรูปธรรม ไม่ใช่ความรู้สึกนะ เป็นเห็นในรูปธรรม เช่นเจ้าชะตาตัวสูงตามสไตล์ของอาทิตย์นะครับ ถ้าไม่มีดาวตัวไหนมาเบียนเนี่ย เจ้าชะตาก็มีโอกาสตัวสูงนะครับ อาจจะสายตาดีนะ เพราะว่าอาทิตย์เนี่ยมีความสดใสของดวงตานะครับ แล้วก็ผิวพรรณก็ดี มีโอกาสสะอาดสะอ้านด้วยในราศีธนูนะครับ เราต้องเข้าใจลัคนาก่อนว่าคือสิ่งที่ปรากฏแบบนี้นะ แต่มีตัวหนึ่งที่ไม่ค่อยสอนกันก็คือตัวนี้ อันนี้พูดให้ฟังเฉยๆนะครับ แต่ยังไม่พูดในคลิปนี้ ก็คือตัวทอทหารนี่แหละ ทอทหารตัวนี้อยู่ที่ราศีกันนะครับ ทอทหารก็คือทศมลักษณ์ในทางไทยหรือทางสากลเรียก Meridian นะครับ หรือเรียกว่า เอ็ม ซี มันมีคำของมันอยู่ แต่ผมจำไม่ได้นะครับ Meridian Coeli หรืออะไรนี่แหละนะครับ น่าจะใช่ น่าจะใช่ เอ็ม ซี เพราะปกติเราใช้ว่า เอ็ม ซี เสมอนะ Meridian ตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าคุยเรื่องจิตใจวิธีหนึ่งที่เขาจะอธิบายคุณได้ก็คือดูที่ Meridian ทอทหารตัวนี้แหละนะ อ่าโอเค เรากลับมาที่ลัคนาก่อนนะ ลัคนาคือการคุยกันในเรื่องของบุคลิกภาพที่คนอื่นมองเห็นภายนอก ซึ่งอาจจะไม่ตรงกับสิ่งที่ปรากฏอยู่ในใจคุณก็ได้ แต่คนข้างนอกเขาเข้าใจคุณเป็นแบบนี้นะ ลัคนาอยู่ราศีธนูก็ต้องทายรูปร่างสันฐานไปในทางของราศีธนูก่อน เช่น หน้ามีเนื้อนะครับ ผิวพรรณดีหน่อย ค่อนข้างดีนะครับ เพราะราศีธนูเป็นราศีของครูนี่ใช่ไหมครับ ก็ผิวพรรณดีดูดีเชียวนะครับ หน้าผากกว้าง นะครับ แล้วก็ลักษณะยิ้มแย้มแจ่มใสดูเป็นคนมีฐานะเป็นคนมีความมั่นคงเอ่อเป็นคนมีฐานะ ที่มีความมั่นคงเพราะมันมีดาว อาทิตย์อยู่ด้วยนะครับจึงใช้ความหมายในเชิงของความมั่นคงได้นะครับ นอกจากนั้นการแต่งกายนะครับคนคนนี้ก็ลักษณะการแต่งกายก็จะมีลักษณะ ทันตามสมัยนิยมอยู่นิดนึงนะครับแต่ก็มี conservative เช่น เราจะเห็นครูบาอาจารย์ในมหาลัยบางทีเนี่ยจะใส่หูกระต่ายใช่ไหม professor ต่างๆอย่างเงี้ยก็ดูดีนะภูมิฐานดีแต่อาจจะมองแบบไม่ทันยุคสมัยนิดหน่อยแต่ก็ยังดูดีอยู่นะครับ ราศีธนูยังหมายถึงคนที่ทำการค้าขายหรือคนที่เกี่ยวข้องกับสถานทูตนะครับเราจะเห็นว่าพวกที่ค้าขายกับคนบุคคลระดับสูงไปมาหาสู่กับทูตต่างๆเนี่ยเขาจะดูดีแต่งตัวให้ดูดีมากนะครับบางทีก็ใส่หูกระต่ายใส่ ใส่ชุดอะไรที่แบบโอ้มันไปออกงานได้เลยนะครับเพราะฉะนั้น ราศีธนูก็จะออกมาในรูปนี้ก็คือลัคนาเจ้าชะตาโน้มไปทางราศีธนูนั่นเองอืม ถัดมา เราก็จะมาอ่านซ้อนลึกต่อว่าอ้าวแล้ว ตัวเกษตรบดีของราศีธนูที่ไปอยู่ราศีพฤษภล่ะอ่านยังไงนะครับ ราศีธนูนะเขาจะเน้นเรื่องของมองการไกลคือเราเห็นคนนี้เหมือนคนเป็นคนมีวิสัยทัศน์นั่นแหละนะครับ วิสัยทัศน์ก็จะเป็นไปทิศทางไหนเราก็ต้องไปอ่านต่อ นะสมมุติเราตีความว่าวิสัยทัศน์ที่บุคคลทั้งหลายมองเห็นคนคนนี้ได้เนี่ย วิสัยทัศน์เขาเน้นอะไรนะครับเขาเน้นที่ดาวพฤหัสบดีที่อยู่ในราศีพฤษภนะครับที่เมาส์กำลังชี้อยู่เนี่ยนะฮะ ราศีพฤษภแปลว่าความมั่นคง มั่นคงทางอาหารเห็นไหม มันมีแบรนด์ใหญ่ๆของเมืองไทยเนี่ยที่เปิดสาขามากมาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยนะครับ หลายพันสาขาในเมืองไทยเนี่ย เขาเคยตั้งสโลแกนว่าความมั่นคงทางอาหารอย่างนี้เป็นต้นนี่แหละคือความหมายของมัน ราศีพฤษภคือความมั่นคงในเรื่องของเครื่องอุปโภคบริโภคนะครับ สำหรับธนบัตรและเศษเงินเนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นภายหลังนะได้พูดไปแล้วในคลิปที่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคนคนนี้นะครับวิสัยทัศน์การมองการไกลก็จะสอดคล้องว่าตัวเขาและครอบครัวเนี่ยไม่อดอยากยากจนนี่ ตรงนี้ก่อน เพราะนั้นเขาเกิดมาในครอบครัวที่อาจจะขยันทำมาหากิน แก้ปัญหาเรื่องความยากจนตลอดเวลากลัวจนนั่นเองนะครับ เราก็ตามต่อเลยนะครับเพราะว่า เวลาเราคำนวณตนุเศษเราต้องคำนวณทั้ง ตัวเกษตรบดีของลัคลัคนาราศีธนูเนี่ยนะครับของราศีธนูไปอยู่ที่ไหน และก็ตัวเจ้าเรือนของ ราศีพฤษภไปอยู่ที่ไหนนะครับเราก็ตามต่อเพื่อจะขยายความหมายต่อไป เราก็พบว่าดาวศุกร์นะครับเขาโคจรมาอยู่ที่ราศี มกร ราศีมกรก็ มีความหมายหมายถึงจริงจัง อนุรักษ์นิยม อมทุกข์มีเรื่องที่ต้องแบบ อยู่ในใจตลอดเวลาเพราะนั้นเรื่องที่อยู่ในใจของคนคนนี้เรื่องเดียวเลยครับ คือเรื่องกลัวจน นะครับยากจนฐานะยากจนนี่ไม่ยอมเลยต้องต่อสู้ดิ้นรนให้ได้ อันนี้ก็เป็นตัวอ่านตนุเศษตัวนึง นะครับ ถัดมาเป็นตัวตนุเศษจริงๆจากการคำนวณละก็คือดาวพฤหัสบดีที่ราศีพฤษภนี่แหละนะครับ เพราะฉะนั้นการอ่านเนี่ยเราอ่านอยู่สามชั้นเห็นไหมเราอ่านที่ลัคนาก่อน แล้วเราก็ไปอ่านว่า เกษตรบดีของราศีธนูคือดาวพฤหัสอยู่ที่ไหน แล้วก็อ่านดาวพฤหัสในมุมมองของราศีพฤกษ์ ลีลาของราศีพฤกษ์อืม แล้วจากนั้นก็ตามว่าเกษตรบดีของราศีพฤกษ์อยู่ที่ไหนนะครับ แล้วก็ไปอ่านดาวศุกร์ ในลีลาของราศีมังกร เราก็พบว่าคนนี้ อาอาจจะเรียกว่าขี้เหนียว สนใจเรื่องทำมาหากินอย่างเดียวแก้ปัญหาเรื่องความยากจน ฉันจะไม่ยอมเจ็บยอมจนเด็ดขาด เพราะนั้นอย่าไปยืมตังค์ก็เลยครับ เป็นเรื่องเรื่องเยอะมากนะครับยืมตังค์คนนี้ ถ้าเขาเป็นนายแบงก์ก็จะเป็นนายแบงก์ที่เคี่ยวชิบหายเลย เอ้ยขอโทษนะครับ ที่เคี่ยวมากนะครับ ถ้าเขาเป็น คนผลิตอาหารขายเนี่ยนะฮะผลิตอาหารขายหรือทำสวนแปลงผักทำอะไรเนี่ยโอ้โห สินค้าเขาก็จะแบบอาจจะราคา โดดกว่าเจ้าอื่นหน่อยอย่างเงี้ยนะครับแต่แต่อาจจะมีปริมาณการขายที่ค่อนข้างมากนี่เป็นต้นนะครับ แต่ถ้าดูจากโครงสร้างดวงเรียบร้อยแล้วตรงนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมเราได้ตนุเศษเราก็อ่านตนุเศษซ้ำอีกทีว่ายังไงก็ตาม เจ้าชะตาจะต้องเป็นคนที่เล็งการไกลในการแก้ปัญหาเรื่องของสินค้าอุปโภคบริโภคของตนเองอย่างแน่นอนนะครับ อืม อ่ะ หลังจากนั้นนะครับเราถึงจะมาให้มาตรฐานดาวใส่เข้าไป ดาวพฤหัสบดีตำแหน่งนี้ เสียไหมก็ไม่ได้เสียนะไม่ได้เสียนะครับ แต่ที่เสียก็คือดาวศุกร์ ดาวศุกร์เสียเพราะอยู่ที่ ราศีมังกรนะครับ อ่าแปลว่าความงกของเขาเนี่ย เขางกไปแต่มันไม่ได้ผลประโยชน์ตอบแทนกลับเข้ามาอย่างเต็มที่แต่ยังไงก็จะงกอย่างนั้นแหละนะฮะเพราะลักษณะเขาเป็นแบบนั้นนะครับ เนี่ยครับวิธีอ่านตนุเศษหลายชั้น เราก็สรุปได้เลยว่าเจ้าชะตานะครับ มีวิสัยทัศน์มองการไกลในเรื่องการแก้ไขปัญหาเรื่องเครื่องเครื่องอุปโภคบริโภค เป็นคนประหยัดมัธยัสถ์นะครับ มีวิความวิตกกังวลอย่างยิ่ง นะในเรื่องของอาหารการกินเรื่องของความยากจนนั่นแหละนะครับ ถ้า ถ้าผมจะแถมนิดนึงผมจะแถมเรื่องของทศมลักษณ์ แถมไปอีกว่าแล้วแล้วจิตใจของเจ้าชะตาลึกๆอีกอีกชั้นนึงเป็นยังไง เจ้าชะตาเนี่ยถ้าเราดูเนี่ยเขาเป็นอย่างนี้ก็จริงแต่เขาจะมีความขยันนะ เป็นคนขยันเรียบง่าย เป็นนักวิเคราะห์ตามรูปแบบของราศีกันครับ เป็นนักวิเคราะห์นู่นนี่นั่นเขาจะมี Data ของเขาแม้เขาจะไม่ได้เรียน ไม่ได้เรียนหนังสือที่จะต้องใช้ Data เรียนระดับปริญญาโทปริญญาเอกอะไรอย่างนี้ก็ตามแต่เขาจะมี Data ของเขามีการเก็บสถิติมีนู่นมีนี่ของเขานะครับเพื่อใช้ในการวิเคราะห์ทุกอย่างแบบเรียบๆง่ายๆของเขาถ้าเขาเป็นพ่อค้าระดับระดับล่างเช่น ขายอาหาร รถเข็นนะครับ ตามตลาดนัดก็ตาม เขาก็ยังมีวิสัยทัศน์ในการสังเกตคนอื่นเหมือนกัน เพราะว่าเขาได้ลีลาทศมลักษณ์แบบราศีกัน ตัวราศีกันเนี่ยเราก็ใช้อ่านได้นะครับ ในถึงสภาพจิตใจสภาพตัวเขาต่อไป อ่า เอาเท่านี้ก่อน ยังไม่มีการโยกดาวนะครับ ยังไม่มีองศามาจับ ให้อ่านอย่างนี้ก่อน ก็คืออ่านตนุเศษสามตัวนะ อ่านตนุเศษสามตัว จะใช้คำว่าตนุเศษสามตัวก็ไม่ใช่ ใช้คำใหม่ อ่านลัคนานะครับ เกษตรบดีของราศีที่ลัคนาสถิตนะครับ แล้วก็เกษตรบดีของราศี เอ่อ ที่ดาวพฤหัสสถิต เออ นี่ดีกว่า จะเรียกยากนะครับ อย่างนี้นะครับ รวมสามตัวนี้ จากนั้นตัวที่สี่ก็คืออ่านตัวตนุเศษเอง แต่ดวงนี้จะง่ายหน่อย เพราะมีพฤหัสบดีแค่ตัวเดียว เราก็อ่านแค่สามดาว แล้วถ้ามี มีเป็นเลขอื่นเราก็อ่านถึงสาม สามชุดนะครับ สาม สามชุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ต้องอ่านสี่ชุด อันนี้อ่านแค่สามชุดง่ายหน่อย แล้วก็ตัวที่ห้าที่แถมให้ก็คือตัวทศมลักษณ์หรือตัว Meridian Coeli อืม Meridian นะครับ เอ็ม ซี นั่นแหละ ตัวเนี้ยก็เป็นตัวอ่านสภาวะเชิงลึกจิตใจที่คนอื่นไม่ค่อยอยากรู้ แต่เจ้าชะตามีสิ่งนี้เจ้าชะตาจะไม่บอกใครหรือบอกเต็มที่กับเพื่อนสนิทพวกเนี้ยนะครับ ลีลาตรงเนี้ยเวลาเราดูคน เราก็ดูที่ทศมลักษณ์ว่าจริงๆอ่ะ นีดของยูเนี่ย นอกจากตนุเศษภายนอก เจ้าชะตาเป็นยังไง แปลว่าเจ้าชะตาเป็นคนแบบราศีกัน ราศีกันก็จู้จี้จุกจิกซะหน่อยนึง หวาดระแวงบ้างนะครับ แล้วก็เป็นช่างวิเคราะห์ข้อมูลเหลือเกินนะ แล้วก็ถ้าเราดูตรงนี้นะครับ ทศมลักษณ์ตัวนี้เนี่ย มันจะตีโกนเห็นไหม มันตีโกนธาตุดินอีกนะ ตีโกนธาตุดินกับดาวศุกร์ แล้วก็ดาวเสาร์ เอ้ย ดาว ดาวพฤหัสบดีเลขห้า แล้วก็มีทศมลักษณ์ ตีโกนธาตุดิน เพราะนั้นจบเลยครับ งกไหม งกมากนะครับ เวลาอ่าน อ่านอย่างนี้ เขามีตรีโกณธาตุดินชุดหนึ่ง เขามีตรีโกณธาตุน้ำอีกชุดหนึ่ง แต่วันนี้เราจะอ่านตรีโกณธาตุดินก่อน ดินก็แน่นอนละ เราให้เขาทำอะไร คนนี้ก็ทำเต็มที่ ทำสำเร็จแหละ ทำได้นะครับ ไม่ยาก แต่สำคัญมันนี่ คือว่าผลประโยชน์ต้องถึงนะครับ ก็ถึงจะทำ เอาโอเค ก็จบแล้วนะครับ วิธีอ่านตนุเศษนะครับ อ่าน เอ่อ เมริเดียน หรือจุดทศมลักษณ์ หรือ เอ็ม ซี เนี่ย แล้วก็วิธีดูโครงสร้างแบบตรีโกณนะ ในคลิปนี้ครับ จบครับ